สวัสดีครับวันนี้มาเบิ่ง เปลียนน้ำปลาครับเปลียนน้ำปลานิลอายุสี่เดือนนะครับ เอาบ่อครับบ่อเก่านี่แล้วครับ ที่เคยถ่ายแล้วละ นี่ครับ นี่คือปลาอายุสี่เดือนนะครับนี่ โอ้สองสับลาบอยู่ ก็ อ่า ซ้ำฝ่ามือดิ้งน้อยเนาะครับเนาะ ก็ยังมีไล่ใหญ่หลายนะครับ แต่ปลาตะเพียนมีเห็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนลงอยู่แต่มันเฮมาละ สงสัยตายหมดนะครับ นี่คือขนาดขนาดครับ อายุสี่เดือนไอ้นี่ อายุสี่เดือนนะครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โอ้ ดิ้นใหญ่เลย ครับ มันก็ มีท่านใหญ่แห้งเนาะ เดี๋ยวพอปิ้งอยู่มั้งนี่ <coughs> ครับ ตอนนี้บ่าวไผ่ ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ ก็เลยไม่เห็นนะ อ่า นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว <laughs> เตรียมตัวอาบน้ำ เพิ่งทอดหมูเสร็จนะครับ